เฟิร์น FERN-PICHA มน บริการของสำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ที่ไหนเอ่ย สวนดุสิต ไปเลยค่ะ กดเข้าไปที่เว็บ alice dot dusit dot ac dot th นะคะ โอเคค่ะ หน้าเว็บอะค่ะ จะเป็นประมาณนี้ ส่วนที่เราต้องการ present จริงๆเลย คือบริการสำนักวิทยาค่ะ ในห้องสมุดเราอะค่ะ จะมีบริการด้วยกันอยู่คือบริการห้องสมุด บริการ ไอ ที บริการฝึกอบรม บริการห้องสมุด และแอปพลิเคชันค่ะ แต่วันนี้เรามานำเสนอแอปพลิเคชันกันค่ะ กดเข้าไปเลย แอปพลิเคชันนะคะ ก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ สะดวกต่อการใช้งานมาก เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าที่ห้องสมุดอะค่ะ จะทำบริการแอปพลิเคชันอะไรให้นักศึกษาบ้าง อย่างแรกเลย แอปพลิเคชันเพื่อสนับสนุนการวางแผนเรียน เอส ดี ยู e-learning ระบบสืบค้นทรัพยากรห้องสมุด Matrix Library เอส ดี ยู Application ก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคลิกให้ดูกันว่าในแอปพลิเคชันเพื่อสนับสนุนการเรียนจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ แรกก็จะเป็นหน้าตาของแอปพลิเคชันนะคะ กดเข้ามาจะเป็นให้ใส่ตัวนักศึกษาแล้วก็รหัส password นะคะ กดกรอกรหัสเข้ามาแล้วนะคะ ข้างในค่ะจะมีโชว์ปฏิทิน ซึ่งปฏิทินนะคะก็จะบอกตารางเวลาสำคัญที่เราจะต้องลงทะเบียน สิ้นสุดการลงทะเบียนเป็นต้นอย่างนี้นะคะ ก็มีการบอกสถานะลงทะเบียน ผลการเรียน สถานะชำระเงิน อาจารย์ที่ปรึกษาแหล่งเรียนรู้ การประเมินคำร้อง และแผนที่นะคะ หากเรากดเข้ามาที่แหล่งเรียนรู้นะคะ ก็จะมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายมากๆเลยเหมือนในตัวเว็บ ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะทำให้ได้ความรู้หรือสาระอะไรมากขึ้น หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอ ขอโทษมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย